สวัสดีครับพี่ๆอสมครับวันนี้ทีมงานอสม.ออนไลน์นะครับจะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการใช้งานรายงานกิจกรรมนะครับสำหรับพี่ๆอสมนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่ๆอสมหลายๆท่านนะครับคงมีโอกาสได้ลงพื้นที่นะครับไปแนะนำประชาชนในเรื่องของ การ ฉีดวัคซีนเรื่องของโควิดนะครับ ทีนี้ว่าถ้าเรา จะลงไปแนะนำประชาชนนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนในเรื่องของโควิดนะครับหรือว่า เราไปทำงานอะไรก็แล้วแต่มาในชุมชนนะครับอยากจะเก็บแฟ้มผลงานนะครับของเราไว้นะครับเก็บประวัติการทำงานของเราไว้นะครับพี่ๆอสมสามารถทำได้โดยไปทำตามนี้ครับ เราสามารถไปรายงานที่รายงานกิจกรรมนะครับ โดยอันดับแรกครับเมื่อเข้ามาในตัวแอปอสม.ออนไลน์จะเจอกับหน้าข่าวเนาะให้ไปที่เมนูรายงานครับมุมบนด้านขวานะครับกดที่รายงานครับจะเจอกับรายงานหลากหลายตัวนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของรายงานกิจกรรมนะครับเราไปกดที่รายงานกิจกรรมครับเพื่อรายงานผลงานกิจกรรมที่เราทำไปนะครับกลับเข้ามาที่คุณหมอนะครับ กดที่รายงานกิจกรรมครับหลังจากนั้นครับ ใน รายงานเนี่ยจะให้เรากรอกข้อมูลครับ ในช่องแรกเนี่ยเราสามารถกรอกข้อมูลไปได้เลยนะครับว่าวันนี้เราไปทำกิจกรรมอะไรมานะครับอย่างเช่น แนะนำประชาชนนะครับ แนะนำประชาชนเรื่องวัคซีนนะครับเราก็สามารถที่จะส่งมาในรายงานกิจกรรมได้เลยนะครับ เรื่องวัคซีนนะครับ ต่อมาครับไปตรง พอเราพิมพ์หัวข้องานที่เราทำในวันนั้นเสร็จแล้วนะครับให้กดที่สถานที่ครับให้กดตรงระบุสถานที่จัดกิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อความแม่นยำของการรายงานครับ ในรายงานเนี่ยจะมีปุ่ม อย่างนี้นะครับ เป็นรูปเป้าอยู่มุมบนขวานะครับให้เรากดที่รูปเป้ามุมบนขวาทุกครั้งนะครับเพื่อความแม่นยำของพิกัดแผนที่ครับ หลังจากนั้นครับให้เรากดที่แถบสีเขียวๆที่ขึ้นอยู่กลางจอนะครับจะเห็นได้ว่าในบางพื้นที่เนี่ยถ้าเลขที่ซอยหรือว่าถนนเนี่ยมันขึ้นมาไม่ตรงนะครับพี่ๆอสมไม่ต้องตกใจไปนะครับให้ เพราะเนื่องจากแผนที่ตรงนี้ครับ ตรงเลขที่ตรงซอยตรงถนนพวกนี้ครับจะถูกจัดเก็บมาจากรถที่วิ่งเก็บของ Google นะครับซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะมีการผิดพลาดหรือว่า ผิดจากข้อมูลจริงไปบ้างนะครับแต่พี่ๆอสมไม่ต้องตกใจครับพี่ๆอสมนะครับให้อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงานจริงก็พอครับแล้วกดรูปเป้ามุมบนขวานะครับหลังจากนั้นกดที่แถบสีเขียวๆครับที่อยู่กลางจอตรงไหนก็ได้นะครับกดมาครับแล้วมันจะขึ้นสถานที่ตรงนี้มาให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รายละเอียดได้เลยครับ แนะนำ ประชาชนนะครับ บ้านเลขที่ 3นะครับ เรื่องวัคซีนนะครับ เราสามารถกรอกมาตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับพี่ๆอสมสามารถที่จะไปแนบรูปนะครับ ที่พี่ๆอสมเนี่ย ไปทำกิจกรรมมา อันนี้ส่งมาได้เลยนะครับ โดยที่กดที่ รูปภาพวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นกดที่รูปครับ เราสามารถเลือกจากเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้ลองเลือกจากเครื่องก่อนนะครับ เลือกจากเครื่องมาแล้วนะครับ แนบรูปมาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากเปิดกล้องถ่ายตอนนั้นเลยนะครับ เราสามารถกดที่รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นกดที่รูปครับ กดที่ถ่ายใหม่นะครับ แล้วมันจะ เป็นเปิดกล้องให้เราถ่ายนะครับ เราถ่ายตอนนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นครับ กดที่ตกลงนะครับ รูปภาพที่ทั้งที่อยู่ในเครื่องทั้งที่เราถ่ายใหม่นะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่สองรูปข้างล่างนะครับ เราต้องการที่จะส่งรายงานอันนั้นกลับมานะครับ ให้กดที่ส่งรายงานครับ ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ กดส่งรายงานเลยนะครับ ขึ้นส่งรายงานกิจกรรมสำเร็จนะครับ เท่านี้เองนะครับสำหรับการส่งรายงานกิจกรรมส่งผลงานที่ตัวเองปฏิบัติงานกลับเข้ามาให้กับคุณหมอนะครับ สามารถส่งได้ง่ายๆนะครับ ผ่านช่องทางรายงานกิจกรรมครับ สำหรับวันนี้ทีมงานอสม.ออนไลน์ก็ ขอ ลาพี่ๆอสมไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ ใน ครั้งต่อไปนะครับ ส่วนจะเป็น รายงานอะไรนั้น เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ